ารไม่เป็นราคะ เมตตาพรหมวิหารที่เป็นเครื่องอยู่ของพรหม บุคคลที่มีเมตตาประจำใจไปไหนก็ไปด้วยเมตตา มีเมตตาเป็นเบื้องหน้า ไม่ว่าจะไปไหนย่อมมีเมตตาเป็นเพื่อน ไม่มีโทสะโกธะพยาบาทเป็นเพื่อน มีเมตตาเป็นเพื่อนที่พยุงใจ จะไปไหนท่านว่าปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง เรียกว่ามีเมตตาเป็นปุเรจาริก แปลว่า ผู้มีเมตตาที่เที่ยวไปณเบื้องหน้า เมตตาปุเรจาริกมีเมตตาไปเบื้องหน้า มีเมตตาเที่ยวไปณเบื้องหน้า เมื่อจะไปไหนมีเมตตาไปก่อน หรือไม่มีเมตตาเป็นเพื่อน นี้เป็นเมตตาปุเรจาริก ครั้งหนึ่งที่กรุงสาวัตถี พระภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัดมรณภาพ พระภิกษุทั้งหลาย ก็ได้กราบทูลความเรื่องนี้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่า พระภิกษุนั้นไม่แผ่เมตตาแก่พญางู ถ้าภิกษุทั้งหลายแผ่เมตตาแก่พญางูแล้ว งูก็ไม่กัด และทรงพระอนุญาตบทแผ่เมตตาแก่พญางูสี่ตระกูล ให้แผ่เมตตาแก่สัตว์ทั้งหลาย ซึ่งบทที่พระสงฆ์ใช้สวดในงานมงคลในบ้าน ที่ขึ้นต้นว่า วิรูปักเคหิเมเมตตัง เป็นต้นนั้น เป็นอันทรงสอนว่าบุคคลทั้งหลาย เมื่อต้องการให้ปลอดภัยจากพยันตราย ต้องมีเมตตาอยู่เสมอ มิใช่ว่าพอเรากลัวว่างูจะกัด แล้วก็แผ่เมตตา หรือจึงจะแผ่เมตตาเมื่อมีความกลัวเกิดขึ้น เราต้องนึกอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก จะไปไหนก็ไปด้วยเมตตา นั่งก็นั่งด้วยเมตตา ยืนก็ยืนด้วยเมตตา เดินก็เดินด้วยเมตตาทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอนมีเมตตาอย่างนี้ เรียกว่ามีเมตตาเป็นปุเรจาริก เมตตานั้นมีบทภาวนาคือบทแผ่เมตตาเป็นคำบาลีว่า สัพเบสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหรันตุ แปลว่า สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ จงรักษาตนให้พ้นจากทุกข์เถิด คำภาวนาแผ่เมตตานี้อันที่จริงเป็นเมตตาอัปปมัญญา คือการแผ่เมตตาต่อสัตว์หาประมาณมิได้ แต่ในการเจริญเมตตาพรหมวิหาร ท่านให้เจริญอย่างนี้เช่นเดียวกัน ผู้ที่มีเมตตาพรหมวิหาร ท่านจึงเรียกว่าเป็นพรหม คือเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้มี Thamma คือเมตตาเป็นเครื่องอยู่ และท่านว่าเมตตานี้ ถ้าเจริญได้ดีให้ถึงที่แล้ว ก็สามารถที่จะยังผู้ปฏิบัตินั้นให้บรรลุคุณธรรมที่สงบระงับได้ ดังพระพุทธภาษิตที่ว่า เมตตาวิหาริโยภิกขุ ปัสสโนบุทธสาสเน ภิกษุใด มีปกติอยู่ด้วยเมตตาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา อธิกัจเชปดังสั้นตังสังฆารูปสมังสุขัง ภิกษุนั้นพึงบรรลุหนทางอันสงบระงับ เป็นที่เข้าไปสงบสงับสังขารเป็นสุขดังนี้ การแผ่เมตตามีกำหนดเขตเฉพาะเจาะจง เช่นมารดาบิดาแผ่ไปในบุตรธิดา ผู้ใหญ่แผ่ไปในผู้น้อย หัวหน้าปกครองแผ่ไปในบุคคลผู้อยู่ใต้ปกครอง ผู้เป็นหัวหน้าบ้านเมืองหรือประเทศชาติแผ่ไปเฉพาะบุคคลซึ่งอยู่ในชาติของตน นี้เป็นเมตตาพรหมวิหาร การแผ่เมตตาโดยเจาะจงเรียกว่า โอทิสพรณาเมตตาแปลว่าแผ่ไปโดยเจาะจง คือมีเจาะจงบุตรธิดาผู้อยู่ใต้ปกครองผู้อยู่ในเขตที่ปกครอง คือยังมีเขตยังมีจำกัด เมตตาอีกอย่างหนึ่งแผ่ไปในสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ไม่มีกำหนดว่าใครหมด มีเมตตารักใคร่เสมอกันหมด ตั้งแต่สัตว์ใหญ่ที่สุดไปจนถึงสัตว์เล็กที่สุด ในบุคคลทุกคนทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นที่รักทั้งที่เป็นศัตรูแผ่ทั่วไปกันหมด ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรแก่กันและกัน จงอย่าเบียดเบียนกันและกัน จงอย่ามีทุกข์กายทุกข์ใจ จงบริหารตนให้เป็นสุขทุกเมื่อ ดังนี้ เรียกว่าเมตตาอัปปมัญญาแปลว่าเมตตาที่แผ่ไปในสัตว์หาประมาณมิได้ นี้สูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง การแผ่เมตตาชนิดนี้แหละ เมื่อเราแผ่ไป กิเลสที่เป็นข้าศึกกับเมตตาเช่นโทสะพยาบาทอาฆาตอิจฉาริษยา สงบไปสิ้นไปดับไป ในขณะนั้น ที่ใจของผู้นั้นมีแต่เมตตาไม่มีอิจฉาพยาบาทไม่มีความเศร้าหมอง ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นที่ใจทำให้ใจเศร้าหมอง จิตของผู้นั้นสงบระงับจากโทสะพยาบาทอาฆาตจองเวรอิจฉาริษยาไม่มีขึ้นในใจ ในขณะนั้นผู้นั้นได้ชื่อว่า ได้เมตตาเจโตวิมุตติ เจโตแปลว่าใจ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น เมตตาเจโตวิมุตติแปลว่าแผ่เมตตาจนใจหลุดพ้นจากกิเลส คือหลุดพ้นจากกิเลสที่ตรงกันข้ามกับเมตตา เช่นความโกรธเกิดขึ้นไม่ได้ พยาบาทเกิดขึ้นไม่ได้ อิจฉาริษยาเกิดขึ้นไม่ได้เหล่านี้เป็นต้น จิตใจขณะนั้นมีแต่เมตตาเต็มไปด้วยเมตตาไม่มีที่ที่กิเลสที่ตรงกันข้ามกับเมตตานั้นจะเข้ามาแทรกซึมอยู่ได้ อย่างนี้เรียกว่าเมตตาเจโตวิมุตติ แผ่เมตตาจนได้ความหลุดพ้นทางจิต หรือด้วยอำนาจจิตที่มีเมตตา อีกอย่างหนึ่ง เมตตานี้เมื่อบุคคลเจริญได้เต็มที่แล้ว ย่อมได้ฌาน คือจิตใจสงบเป็นสมาธิ คำว่าฌานนั้นก็คือจิตใจเพ่งอยู่ที่อารมณ์อันเดียวคือเมตตา เมื่อจิตใจอยู่ที่เมตตาแล้วเพ่งไปเพ่งไปจนจิตที่เกาะอยู่ที่เมตตานั้นสงบระงับ จิตใจอยู่ที่ความสงบเพ่งอยู่ที่ความสงบ อุปมาเหมือนเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเพ่งว่างๆอยู่บนท้องฟ้า ไม่ต้องนึกว่าสัพเพสัตตาอเวราเป็นต้น หรือไม่ต้องเป็นห่วงถึงเมตตาแต่จิตก็เพ่งอยู่ที่อารมณ์นั้น อย่างนี้เรียกว่าเมตตาฌาน หรือเจริญเมตตาจนได้ฌาน เพราะเจริญเมตตาจนได้ฌานนี้เองท่านจึงกล่าวไว้ในท้ายพระสูตรว่า หลังจากนั้น ย่อมเกิดยถาภูตญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงในกองแห่งสังขาร ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เมื่อเกิดยถาภูตญาณทัศนะเพราะรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้ว นิพพิทาความเบื่อหน่ายวิราคะ ความคลายจากความกำหนัดก็เกิดขึ้นในลำดับ และวิมุตติความหลุดพ้นคือจิตใจหลุดพ้นจากกิเลสก็เกิดขึ้นต่อจากนั้น เมื่อได้วิมุตติแล้วก็ได้ชื่อว่าประพฤติปฏิบัติได้ผลชั้นสูงสุดในพระพุทธศาสนา นี้เป็นเรื่องของเมตตา ท่านสาธุชนพึงกำหนดพิจารณาว่า เมตตาที่มีประจำกายวาจาใจนี้เป็นวิหารธรรม คือเป็นธรรมะเครื่องอยู่เป็นผาสุกของผู้ปฏิบัติในพระพุทธศาสนา คืออยู่ที่ไหนก็เป็นสุข อยู่ที่วัดก็เป็นสุข อยู่ที่บ้านก็เป็นสุข ไปที่ไหนก็เป็นสุข พระภิกษุสามเณรอยู่กันมากๆบางวัดอยู่เป็นร้อยๆแต่ท่านก็อยู่เย็นเป็นสุขสบาย ทั้งนี้เพราะมีเมตตาเป็นปุเรจาริก ผ่อนสั้นผ่อนยาวเข้าหากัน หมู่ใดคณะใดไม่มีเมตตาหมู่นั้นคณะนั้นมักจะมองในทางที่จะเอาเปรียบแก่กันและกัน มักจะเห็นว่าผู้นั้นเป็นอย่างนั้นผู้นี้เป็นอย่างนี้ผู้โน้นเป็นอย่างโน้น ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วสำนักของภิกษุสามเณรก็ตามสำนักของอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ย่อมอยู่ไม่เป็นสุข เพราะจิตใจก็นึกอยู่ว่าผู้นั้นเราไม่ชอบผู้นี้เราไม่ชอบผู้โน้นไม่ดีอย่างโน้นผู้นี้ไม่ดีอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า จึงสอนให้เจริญเมตตา เมื่อเจริญเมตตาแล้วก็อยู่เป็นสุข แม้คนยังมีกิเลสก็เป็นสุข เพราะเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นยึดเมตตาเป็นหลัก ยึดเมตตาเป็นหลักแล้วโกธะก็ดีโทสะก็ดีพยาบาทก็ดีอาฆาตวิหิงสาก็ดีอหังการมัมมังการถือเราถือเขาก็ดับไป ย่อมอยู่เย็นเป็นสุขสบาย นี้เป็นเรื่องของเมตตา และเมื่อเจริญถึงที่สุดก็พ้นจากกิเลส นี้เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองศีลสามัญญตา ความเป็นผู้มีศีลเสมอกัน ศีลนี้ว่าตามฐานะ ถ้าพระพุทธศาสนิกชนทั่วไปก็เบญจศีลหรือนิจศีลคือศีลห้า ถ้าอุบาสกอุบาสิกาถืออุโบสถศีล ถ้าสามเณรก็ศีลสำหรับสามเณร ถ้าพระภิกษุก็ปาติโมกขสังวรศีล เมื่อรวมแล้ว ก็คือศีลนั่นแหละ และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหตุให้อยู่เย็นเป็นสุขในโลกนี้ การรักษาชีวิตบริหารตนให้อยู่เย็นเป็นสุขสบาย ก็คือเบญจศีล ศีลห้า รักษาให้ได้ตลอดไป พระอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอริยบุคคลชั้นต้นนี้ ท่านมีเบญจศีลเท่านั้น ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นไทย ไม่เป็นทาสของกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาลูบคลำไม่ได้ ไม่เป็นไปเพื่อกิเลสตัณหา ท่านผู้รู้สรรเสริญ ใครรู้เข้าก็สรรเสริญ พระพุทธเจ้าทรงทราบก็สรรเสริญ พระอรหันต์ท่านรู้ท่านก็สรรเสริญ เรียกว่าอริยกันตศีล ศีลที่พระอริยเจ้าชอบใจ เมื่อศีลถึงชั้นนี้แล้ว ทุกท่านก็มีศีลเสมอกันหมด ไม่ลดหลั่น ไม่ลดหลั่น ต่ำสูงเพราะศีล และศีลนี้เป็นบาทหนึ่งของสมาธิ หรือเป็นที่ตั้งของสมาธิ เป็นเหตุให้เกิดสมาธิ สมาธิก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญา ปัญญาก็เป็นเหตุให้เกิดวิมุตติ เพราะฉะนั้น ศีลจึงเป็นผาสุกวิหารธรรม คือ Thamma เป็นที่อยู่ เป็นเครื่องอยู่อย่างผาสุกของผู้ปฏิบัติ เป็นประการที่สอง ประการที่สาม ทิฏฐิสามัญญตา ความที่มีความเห็นเสมอกัน คนมีความเห็นอยู่ทุกคนเรียกว่าทิฏฐิ ความเห็นตามปกตินั้น เห็นผิดบ้าง เห็นถูกบ้าง เหมือนกับความไม่รู้หนังสือ เหมือนกับความรู้หนังสือของเราบางคน บางคราวก็เขียนหนังสือผิดบ้าง เขียนถูกบ้าง ต่อเมื่อใดได้สอบสวน ทวนความกับท่านผู้รู้ หรือได้ดูพจนานุกรมประธานุกรม ที่เขานิยมว่าเขียนอย่างนั้นถูก และกำหนดจดจำไว้เขียนตามนั้น จึงสมมติว่าเขียนหนังสือถูก เขียนไม่ผิดฉันใด ทิฏฐิก็ฉันนั้น ตามปกติเราก็มีอยู่กันแล้วทุกคน แต่ความเห็นตามปกตินั้น 10 คนก็เป็นไป10 อย่าง 20 คนก็เป็นไป20 อย่าง ไม่ค่อยตรงกัน ตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง แม้ในวงที่สนทนากะ แม้ในวงการที่สนทนา Thamma กัน ก็ตรงกันบ้าง ไม่ตรงกันบ้าง เอาอหังการมามังการ ถือตัวตนมาสนทนาธรรมกัน จนกลายเป็นสันทิฏฐิปรามาส ถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ นี้เป็นความเห็นส่วนตัวทั้งนั้น อย่างนี้ เรียกว่าทิฏฐิตามปกติ หรือจะว่าตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว โดยมากก็เป็น มิจฉาทิฏฐิ คือเห็นผิด ในที่นี้หมายเอาสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ ความเห็นชอบนั้นนับตั้งแต่เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น ไปจนถึงเห็นอริยสัจ เห็นมรรคผลนิพพาน ส่วนความเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนี้ เป็นความเห็นเบื้องต้น ถ้าบุคคลไม่มีความเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หรือกลับเห็นว่าทำดีแล้วได้ชั่ว ทำชั่วแล้วกลับได้ดี ถ้าหากว่ายืนยันความเห็นอยู่อย่างนี้แล้ว ก็ไม่มีทางที่จะเห็นทะลุปรุโปร่ง จนถึงเห็นมรรคผลนิพพาน สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิชั้นต้น ก็คือเห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำชั่วแล้วไม่ได้ดี ทำดีแล้วไม่ได้ชั่ว ตามหลักความจริงแล้ว เราต้องถือว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำดีแล้วไม่ได้ชั่ว ทำชั่วแล้วไม่ได้ดี จะดีหรือชั่วนั้น ท่านให้ถือใจเป็นหลัก บางคนทำทุจริตแล้วร่ำรวย เมื่อมองในทางโลก ก็ว่าเขาได้ดี แต่อันที่จริงเมื่อนึกถึงจิตใจแล้ว เขาได้ชั่ว เขานึกว่าทรัพย์สมบัติทุกก้อนทุกชิ้นทุกประการ เงินทุกบาททุกสตางค์เครื่องใช้สอยทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ได้มาอย่างทุจริต หายใจเข้าก็เดือดร้อนใจ หายใจออกก็เดือดร้อนใจ เดือดร้อนใจอยู่เป็นนิจ เพราะว่าอาการที่เดือดร้อนใจนี้ คนอื่นก็ไม่รู้ รู้ได้แต่เฉพาะผู้ทำผู้เดียวเท่านั้น ถึงแม้จะร่ำรวยในสายตาของชาวโลกทั้งหลาย จะมีเกียรติมีสุขสำราญอย่างไร แต่ว่าเป็นทุกข์ ทำทุจริตแล้วต้องเป็นเดือดร้อนทั้งนั้น ในสายตาของชาวโลก เขาเห็นว่าเป็นสุขสนุกสนาน มีบริขารของชีวิตสมบูรณ์พูนสุข ไม่มีความทุกข์เดือดร้อน แต่ว่าจิตใจของเขานั้นเดือดร้อน เราเห็นอย่างนี้เป็นประจำแล้ว เรียกว่าสัมมาทิฏฐิชั้นต้น สัมมาทิฏฐิชั้นกรรมบท และเป็นเครื่องพยุงสัมมาทิฏฐิให้แก่กล้าขึ้นให้สูงขึ้น เมื่อแก่กล้าขึ้นนานๆ ไปก็อาจเป็นสัมมาทิฏฐิในอริยมรรค เห็นอริยสัจเห็นว่าความที่เกิดขึ้นนี้เป็นทุกข์จริง เห็นว่าความอยากเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จริง เห็นว่าการดับความอยากเสียได้เป็นการดับทุกข์ได้จริง เห็นว่าศีลสมาธิปัญญา